สวัสดีค่ะ เราจะมาทำป้ายคล้องคอนะคะ งานปัจฉิม อุปกรณ์ก็จะมี อันนี้ ครูส้มทำเป็นแบบปริ้นรูปภาพเด็กมา แล้วก็เอา ติดตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะตำแหน่งที่ตัวเองชอบเลย ใช้กาวสองหน้านะคะ ติด ง่ายๆค่ะวันนี้ แล้วก็เอาถุงแก้วนะคะ ถุงแก้วเสียบลงไปเลยค่ะ เสียบภาพลงไปเลย แล้วก็จะตกแต่งด้วยลูกอมน่ารักน่ารัก Heartbeat ของผู้หญิงก็จะเป็นช็อกโกแลตเต่าทองสีน้ำเงินนะคะ เราก็จัดวางเรียงให้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็โรยเม็ดโฟมนิดนึง กรุบ ใส่เม็ดโฟมนิดนึงกรุบ พอค่ะ แล้วทีนี้เราก็ ตัดเชือกนะคะ วัดความยาวพอประมาณนะ วัดพอประมาณเลย เราจะเอาขนาดแค่ไหนเราก็มัดเลย ตัดเลยค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็ผูกปมเลยนะคะ ผูกปม แล้วก็พับเลยนะคะ พับลงไปเลยค่ะ อันนี้ถือไม้ดี แล้วเอาเทปใส่นะคะ ติดไปเลย แล้วก็จะได้ ป้ายแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากค่ะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ